มาสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ ก็ มาต่อกันเลยนะคะกับระบบประสาทวันนี้จะเห็นครูแทนเนิร์ดนิดนึงนะคะ ใส่แว่นเพราะว่าไม่ไหวแล้วนะคะ เยื่อตาอักเสบก็เลยต้องใส่แว่นเนาะก็อาจจะสะท้อนไฟแวบๆนิดนึงนะคะ ไม่เป็นไรอ่ะวันนี้เราจะมาพูดถึงการส่งกระแสประสาทนะคะ หลังจากที่เรารู้จัก นิวรอนไปละรู้จักประเภทของเซลล์ประสาทไปแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะพูดถึงเรื่องของการนำกระแสประสาท ซึ่งมันเป็นลักษณะเด่นของเซลล์ประสาทเนาะ แตกต่างจากเซลล์อื่นๆในร่างกายก็คือว่าเซลล์ประสาทเนี่ยเขาจะเป็นเซลล์ที่ไม่แบ่งตัวเพิ่มใหม่หลังจาก ถ้าเป็นคนเนาะก็คืออายุ 5 ขวบแล้วก็จะไม่แบ่งเซลล์เพิ่มละ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีเท่าไหร่แล้วก็จงรักษาไว้ให้ดีนะคะ มันจะมีแต่เสื่อมถอยแล้วก็ไม่แปลกที่คนแก่ๆเขาก็จะเป็นยังไง สมองอะไรก็ไปหมดละ เพราะว่าจำนวนเซลล์ก็จะลดลงเรื่อยๆ เพราะว่าเซลล์ตายนั่นเองนะคะ แล้วก็คนที่ดื่มแอลกอฮอล์หรือว่ารับสารเคมีเยอะก็จะมีผลต่อสมองถูกไหม เพราะว่าเนื้อเยื่อสมองก็จะถูกทำลายไปเรื่อยๆ อย่างนี้นะคะ ลักษณะของเซลล์ประสาทก็คือ ไม่แบ่งเซลล์เพิ่มใช่ไหม อันที่สองก็คือ นำกระแสประสาทได้แบบเป็นทั้ง electrical signal สัญญาณไฟฟ้าและ chemical signal คือสัญญาณเคมี โดยที่ one way ก็คือนำกระแสประสาทแบบทางเดียวนะคะ อย่างในรูปก็คือว่าเนี่ย อันนี้คือตัวเซลล์ประสาทที่ 1 อันนี้ตัวเซลล์ประสาทที่ 2 เพราะฉะนั้นเราบอกว่าเรารู้จักเดนไดรต์แล้วรู้จักแอ็กซอนแล้ว แสดงว่า กระแสประสาทนำทางเดนไดรต์ เข้ามาที่ตัวเซลล์ ไปที่แอ็กซอน อันนี้ของเซลล์แรกใช่ไหมคะ เสร็จจากแอ็กซอนของเซลล์ที่ 1 ก็จะไปเชื่อมกับเดนไดรต์ของเซลล์ที่ 2 แล้วก็ส่งต่อไปที่ตัวเซลล์ที่ 2 แล้วก็ไปแอ็กซอนของเซลล์ที่ 2 ไปแบบนี้ เท่านั้นไม่มีการย้อนกลับมาชี้แล้วก็กลับมาทางนี้อย่างนี้ไม่ได้นะคะ เป็น one way เนาะ และอันต่อมาที่สำคัญก็คือลักษณะของการส่งกระแสประสาทหรือเราใช้คำว่า nerve impulse เนี่ย เขาจะทำงานแบบ all or none response all or none response คืออะไรนะคะ ถ้าแปลเป็นไทยก็คือทำแบบทั้งหมดใช่ไหม all แปลว่าทั้งหมด หรือ none ก็คือไม่ทำเลยทำทั้งหมดหรือไม่ทำเลยแปลว่าอะไร ขึ้นอยู่กับอะไรที่จะทำหรือไม่ทำขึ้นอยู่กับ threshold คำนี้เป็นคำใหม่นะคะ threshold แปลว่าอะไร อธิบายให้เข้าใจง่ายๆ threshold ก็คือระดับ การกระตุ้นที่ต่ำที่สุดที่ทำให้เซลล์ประสาทเนี่ยเกิดการตอบสนอง All or none แปลว่าถ้าถึงระดับเนี้ยก็จะทำทั้งหมด แต่ถ้าไม่ถึงระดับ threshold เนี่ยก็ none ก็คือจะไม่ทำเลย เช่นครูยกตัวอย่างนะคะ ให้เข้าใจง่ายๆเป็นตัวเลขสมมุติเนาะ สมมุติเซลล์ประสาทเซลล์เนี้ยมันจะมีระดับ threshold ที่ถูกกระตุ้นอยู่ที่ 10 หน่วยนะ เพราะฉะนั้นถ้าครูกระตุ้น 9 หน่วย มันทำงานไหมคะ มันก็จะไม่ทำงานถูกไหมมันก็จะ none ไป แต่ถ้าครูกระตุ้น 9.9 หน่วย ถ้า threshold เขาอยู่ที่ 10 เขาทำงานไหมคะ none ก็ไม่ทำเหมือนกันถูกไหมคะ แต่ถ้าครูกระตุ้นที่ 10 เป๊ะ ปึ้งถึง 10 ระดับ threshold ก็จะเริ่มทำงานทันที ถ้าครูกระตุ้น 11 ทำไหมคะ ก็ทำเพราะเกิน 10 ถูกไหมกระตุ้น 12 กระตุ้น 20 กระตุ้น 30 ก็ทำเท่า 10 นั่นแหละ ก็คือทำเต็มที่แล้วที่ระดับ threshold ก็คือ all เพราะฉะนั้นถ้ากระตุ้นถึงระดับ threshold จะมากกว่าขึ้นไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ก็จะทำเท่าเดิม แต่ถ้าต่ำกว่าระดับ threshold คือ none เนาะ อันนี้คือลักษณะของการทำงานของกระแสประสาทนะคะ เป็นแบบ all or none โอเคนะ ต่อมาการส่งกระแสประสาทในเซลล์เดียวจาก dendrite to axon นะคะ เราเรียกว่ามันจะเป็นการส่งแบบกระแสไฟฟ้าเนาะ หรือว่า electric signal เมื่อกี้นะ electronic signal เมื่อกี้ ซึ่งเราใช้คำว่า action potential เพราะฉะนั้นคำว่า action potential ก็คือการส่งกระแสประสาทในเซลล์เซลล์เดียวใน neuron 1อันนะคะ โดยลักษณะเด่นก็คือนี่อธิบายไปแล้วนะคะ มีคำว่า threshold มันต้องถึง threshold มันถึงจะเริ่มเกิด action potential ถ้ามันเกิดนะ มันจะเกิดแบบ all or none ถูกไหม อันนี้คืออธิบายไปแล้ว ส่วนคำว่า refractory period คืออะไร refractory period คือช่วงเวลาที่มันยังจะทำงานไม่ได้ ยังจะไม่ครบรอบกลไก ยังจะไม่วนลูปนะคะ จนกว่ามันจะผ่านช่วงเวลาเนี้ย ซึ่งใช้เวลาประมาณ 1-10 millisecond เนาะเราลองมาดูว่า 1 period เนี่ยจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ ดูจากกราฟนี้ก่อนนะ ก็คือกราฟเนี่ยมันอธิบายถึงความต่างศักย์ในแอ็กซอนนะคะ ซึ่งมีนักวิทยาศาสตร์เนี่ยก็ไปลองทดสอบเอาไมโครไปไมโครเขาเรียกว่าไมโครอะไรไมโครมิเตอร์ที่เอาไปวัดค่าความต่างศักย์เนาะของในเซลล์กับนอกเซลล์บริเวณแอ็กซอนของหมึกนะคะเขาไปจิ้มดูแล้วเขาก็พบว่าข้างในเนี่ยมันจะมีความต่างศักย์อยู่ที่ประมาณ-70 เสร็จปุ๊บถ้าไปกระตุ้นเขานะคะ กระตุ้นดูนะ ตรงนี้-70 ตรงนี้-55 แสดงว่าขึ้นไปประมาณ 25 อันนี้คือระดับ threshold ถ้ากระตุ้น 10 เหมือนจะเกิดแงว fail ไม่เกิดเห็นไหมคะ กระตุ้น 15 แงว fail เห็นไหมไม่เกิดนะคะ เพราะว่ายังไม่ถึง threshold แต่ถ้ากระตุ้นจนถึง 25 ปุ๊บนะคะมันขึ้นมาถึงแล้ว มันก็จะสามารถเกิด action potential ไปได้นะคะ โดย loop ของ action potential เนี่ย เดี๋ยวครูจะค่อยๆอธิบายไปใจเย็นๆนะคะ อย่าเพิ่งตกใจ ก็จะคือเกิดจากตอนแรกมันจะเป็นระยะพักมาอย่างนี้ก่อน ความต่างศักย์คงที่ เสร็จปุ๊บเกิดระยะ depolarization มันกลับขั้วนะคะจากที่มันติดลบอยู่มันจะพุ่งขึ้นไปเป็นบวกฟืดเนี่ยเกิด action potential พอมันเกิดการ กลับขั้วแบบนี้ปุ๊บนะคะมันก็จะสลับประจุพยายามที่จะทำให้กลับมาเหมือนเดิมให้มันติดลบเหมือนเดิมมันก็จะเป็นระยะ repolarization ฟืบลงมา แทนที่มันจะลงมาเท่าปกติถูกไหม มันลงไปฟืบต่ำกว่าปกติอีกตรงนี้เรียกว่า hyperpolarization ตรงนี้เนาะไม่เป็นไรก็ลงไปฟื้แล้วมันสักพักหนึ่งเนี่ยใช้เวลาตรงนี้ refractory period ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะมันก็จะกลับขึ้นมา เป็น resting stage ก็คือปกติเหมือนเดิมแน่เพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะเป็นช่วงเวลานิดนึงที่จะทำให้กลับมาก่อนที่จะเข้าสู่ลูปใหม่ นะคะซึ่งอันนี้คือแค่อธิบายประจุเฉยๆแต่กลไกทั้งหมด เดี๋ยวครูจะอธิบายในสไลด์ถัดไปนะคะก่อนอื่นเนี่ยเมื่อกี้นักวิทยาศาสตร์ลองจิ้มดูใช่ไหมรู้ว่าในเซลล์ประสาทเนี่ยหรือว่าข้างในแอ็กซอนเนี่ยเขาจะมี ประจุที่ติดลบอยู่เนาะเรามาอธิบายว่าข้างในเซลล์กับนอกเซลล์ตอนนี้มันมี ประจุอะไรอยู่บ้างทำไมมันถึงติดลบนะคะในรูปนี้นะคะก็จะทำให้เห็นว่าข้างในตรงนี้ที่ครูชี้ตรงนี้มันคือ ในแอ็กซอนหรือในเซลล์ประสาทนะคะซึ่งมันจะมีสี่เหลี่ยมเยอะเห็นไหม สี่เหลี่ยมคือโพแทสเซียมไอออนนะจะมีโพแทสเซียมไอออนน่ะอยู่เยอะนะคะกว่าข้างนอกเนี่ยถึง30เท่าโดยประมาณนะคะแล้วไอ้เจ้ากลมๆเนี่ยจะอยู่ข้างนอกเยอะเห็นไหมคะเม็ดกลมๆเนาะ outside cell เห็นไหมคะเม็ดกลมๆนี้คือโซเดียมไอออน ซึ่งจริงๆโซเดียมไอออนประจุบวก1โพแทสเซียมไอออนประจุบวก1เท่ากันถูกไหมถ้าอันนี้ข้างในโพแทสเซียมมากอันนี้ข้างนอกโซเดียมมากประจุบวก1เท่ากันมันน่าจะเฉลี่ยใกล้ๆกันเนาะแต่ข้างในเนี่ยมันติดลบนะคะประจุเป็นลบเพราะว่ามันยังมีพวกโปรตีนมี nucleic acid หลายๆอย่างสรุปว่า ถึงมันจะเป็นบวก1เท่ากันแต่ข้างในเนี่ยมันจะติดลบมีโพแทสเซียมไอออนเยอะ ส่วนข้างนอกนะคะจะมีโซเดียมไอออนเยอะนะคะโดยที่โซเดียมเนี่ยจะมีมากกว่าข้างในเนี่ยข้างนอกมีมากกว่าเนี่ยประมาณ10เท่าอันนี้คือตามหนังสือบอกนะ เสร็จทีนี้เกิดอะไรขึ้นตรงนี้คือเยื่อหุ้มเซลล์หรือว่า cell membrane ถูกไหมคะที่ cell membrane เนี่ยก็จะมีชั้นไขมัน2ชั้นแทรกด้วยก้อนโปรตีนอันนี้เรียนมาตอนม.4 ถูกไหมเป็น phospholipid bilayer แล้วตรงนี้เป็น carrier protein ถูกไหมคะทีนี้ตรงที่มันเป็นก้อนโปรตีนเนี่ยนะเขาจะพบว่าถ้าพูดถึงเฉพาะของโซเดียมกับโพแทสเซียมเนี่ยมันจะมีก้อนโปรตีนเนี่ยอยู่3แบบ แบบที่1คือ อันแรกเนื่องจากว่า เราเรียนมาว่าถ้าเป็นไอออนเนี่ยเวลาที่มันแพร่เข้าออกเซลล์เนี่ยมันจะเข้าได้2แบบถูกไหมก็คือดูที่ความเข้มข้นถ้าความเข้มข้นจากมากไปน้อยผ่านก้อนโปรตีนมันคือการแพร่แบบ facilitate ถูกไหมคะซึ่ง facilitate ใช้พลังงานไหมไม่ใช้ใช่ไหมคะแต่จะมากไปน้อยเพราะฉะนั้นถ้าเราดูจากความเข้มข้นเราจะรู้ว่าโซเดียมเนี่ยข้างนอกมันมีมากข้างในมันมีน้อยเม็ดกลมๆนะเพราะฉะนั้นถ้า ประตูหรือ channel ของก้อนโปรตีนที่มันเป็นโซเดียมผ่านได้อะปกติมันจะไหลเข้า ถูกไหมคะอันนี้คือไหลเข้าแบบไม่ใช่พลังงานเป็นแบบ facilitate เนาะเข้าตรงนี้ ในขณะที่โพแทสเซียมสี่เหลี่ยมถูกไหมคะโพแทสเซียมนี่คือก้อนสีม่วงเข้มเนาะโพแทสเซียมสี่เหลี่ยมเนี่ยข้างในมันมีเยอะเพราะฉะนั้นมันก็จะ facilitate ออกจากมากไปน้อยแบบไม่ใช่พลังงานถูกไหมนี่คือแบบปกตินะแต่ เราลองนึกตามถ้าสมมุติว่าจากมากไปน้อยมันไหลไปเรื่อยๆมันต้องสมดุลถูกไหมคะแล้วแต่เวลาเรามาดูเซลล์ประสาททีไรเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเจ้าโซเดียมอยู่ข้างนอกเยอะโพแทสเซียมอยู่ข้างในเยอะเพราะไอ้เจ้าสีม่วงนี่คือเหตุการณ์ปกติแบบไม่ใช้พลังงาน แต่เจ้าสีส้มตรงนี้ค่ะเป็นเหตุการณ์ปกติของเซลล์แบบใช้พลังงานโดยเขาจะใช้ แบบ ATP ก็คือแบบ Active Transport ในการที่จะปั๊มเอาโซเดียมออกไปข้างนอกโพแทสเซียมดูดเข้ามาข้างใน เพื่ออะไรเพื่อให้ข้างในโพแทสเซียมมันเยอะตลอดเวลาและข้างนอกโซเดียมมันเยอะตลอดเวลาเพราะปกติโซเดียมมันจะกรูเข้าถูกไหมมันก็จะปั๊มออกปั๊มออกปั๊มออกเห็นไหมดูก้อนโปรตีนตรงนี้นะก้อนโปรตีนตรงเนี้ยมันจะเป็นโซเดียมมันจะเป็น เหมือนโรงงานปั๊มอะที่ปั๊มตลอดเวลาโดยใช้ ATP นะคะตรงเนี้ยเราจะเรียกเหตุการณ์นี้ว่า sodium potassium pump ซึ่งตรงนี้ใช้พลังงานนะคะแล้วเวลามันปั๊มทีนึงเนี่ยมันจะเอาโซเดียมออกไปได้3ตัวเอาโพแทสเซียมเข้ามาได้2ตัวเวลาที่ประตูมันเปิดปึ้งโซเดียมออกไปฟึ้งโพแทสเซียมเข้ามาแบบนี้เนาะโดยใช้ ATP ในการปั๊ม1ครั้งก็จะได้โซเดียมออกไป3โพแทสเซียมเข้ามา2แบบนี้เพราะฉะนั้นกลไกที่เกิด sodium potassium pump ตรงนี้มันจะทำให้รักษาความเข้มข้นของไอออนว่าเจ้าโซเดียมนะ Na นะต้องอยู่ข้างนอกตลอดโพแทสเซียมนะต้องอยู่ข้างในตลอดแบบนี้เนาะอันนี้มันจะเกิดขึ้นตลอดเวลาเลย sodium potassium pump นะคะ ทีนี้เราก็กลับมาที่เหตุการณ์ของ action potential ของเรา นะคะโดยที่ตอนนี้เราหลับตานึก axon เส้นประสาทของเรานะคะข้างในเซลล์จะต้องประจุ อะไร ประจุปกติเลยตอนปกติเลยประจุข้างในต้องเป็นลบโดยที่มีไอออนอะไรอยู่ข้างในคะในเซลล์ Na หรือว่า K เป็นโพแทสเซียมไอออนถูกไหมนั้นปกติข้างในประจุลบเป็นโพแทสเซียมอยู่ข้างใน ข้างนอกเป็นโซเดียม อันนี้คือปกตินะ นี่ปกติรูปนี้ resting state นะคะ โซเดียมประจุบวกอยู่ข้างนอกสีม่วง ข้างในโพแทสเซียมสีส้ม รูปนี้นะ เฉพาะรูปนี้นะ แล้วข้างในเป็นลบ เห็นไหมคะ เนาะ อันนี้จิ้มจิ้มวัดโวลต์ถูกไหม step ที่ 1 threshold ถูกกระตุ้นให้ถึง threshold ละนะคะ พอกระตุ้นให้ถึง threshold ปุ๊บ จากลบ 70 ขึ้นไปเป็นลบ 55 ถูกไหมคะ พอถูกกระตุ้นปุ๊บนะคะ เกิด voltage gate sodium channel open นะคะ พอกระตุ้นให้ถึง threshold ปุ๊บนะคะ เยื่อหุ้มเซลล์ของเซลล์ประสาท ประตูโซเดียมเปิดค่ะ พอประตูโซเดียมเปิดนะคะ จะเกิดระยะเรียกว่า depolarization เนาะ ประตูโซเดียมเปิดคือสีม่วงค่ะ สีม่วงเปิด สีม่วงเปิด โซเดียมก็กรูเข้านะคะ โซเดียมกรูเข้านะคะ แล้วโซเดียมกรูเข้าปุ๊บนะคะทำให้ประจุข้างในจากข้างในมันเป็นลบใช่ไหม แต่โซเดียมกรูเข้าในขณะที่โพแทสเซียมยังปิดอยู่นะ ประตูโพแทสเซียมยังปิดอยู่ พอมันกรูเข้าปุ๊บ ประจุจากลบบริเวณตรงเนี้ยที่โซเดียมกรูเข้ามันก็จะเป็นประจุบวก เรียกระยะนี้ว่าระยะ repolarize ไม่ใช่ไม่ใช่ขอโทษ ระยะตรงเนี้ยที่โซเดียมกรูเข้าแล้ว ตรงนี้เป็นประจุ จากลบเป็นบวกเรียกว่า depolarization นะ ระยะ depolarization ต่อมา พอประจุมันสลับกันแล้วใช่ไหม ปกติมันต้องเป็นลบอะแต่ตอนนี้มันเป็นบวกนะคะ เพราะฉะนั้นเซลล์ประสาทก็เฮ้ยทำยังไงดี ฉันต้องพยายามทำให้ข้างในเป็นลบนะคะทำยังไงไม่ได้ ตอนนี้เยื่อหุ้มเซลล์มันเอ๋อเพราะว่า channel มันเปิดถูกไหม มันก็เลยเอ๋อต่อไปโดยการที่ไปเปิดประตูโพแทสเซียมนะคะโพแทสเซียม gate ก็เปิด พอประตูโพแทสเซียมเปิดปุ๊บ เจ้าโพแทสเซียมที่อยู่ข้างในเยอะๆมันก็กรูออกไปถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นประจุบวกโพแทสเซียมไอออนก็กรูออกไป เห็นไหมจากรูปสีส้มกรูออกไป เพราะฉะนั้นพอโพแทสเซียมกรูออกไปปุ๊บนะคะ จากตรงเนี้ยเมื่อกี้ที่โซเดียมกรูเข้ามันเป็นประจุบวกใช่ไหมโพแทสเซียมออกไปโอเค สลับประจุพอดีเลย ตรงนี้ก็จะเป็นบวก ข้างนอกก็จะเป็นบวก ข้างในก็จะเป็นลบเหมือนเดิมละ ถูกไหมข้างในก็จะเป็นลบละ ข้างนอกก็จะเป็นบวกละ เหมือน resting state เลยประจุนะ แต่ตอนนี้ไอออนสลับกันอยู่ถูกไหม ปกติแล้วโซเดียมมันต้องอยู่ข้างนอกโพแทสเซียมต้องอยู่ข้างใน แต่ตอนนี้มันเออหรือตรงที่มันเปิดประตูให้โพแทสเซียมออกไปอยู่ข้างนอก แล้วโซเดียมอยู่ข้างในแทนถูกไหมแต่ตอนนี้ประจุเท่าเดิมละ ประจุเท่าเดิมละถูกไหมเพราะฉะนั้นไม่เป็นไรถ้าโซเดียมอยู่ข้างในโพแทสเซียมอยู่ข้างนอกไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวมันจะเกิด sodium potassium pump เอาเองเนาะเดี๋ยวมันก็จะปั๊มกลับเข้ามาให้ประจุให้ไอออนมันอยู่ที่ของมันเหมือนเดิมละไม่ต้องงงนะคะแต่ในขณะที่ตอนที่ประตูโพแทสเซียมมันเปิดเนี่ยนะคะแล้วโพแทสเซียมมันกรูออกไปเกิดระยะ repolarization เนี่ยเราพบว่ามัน ประตูโพแทสเซียมเนี่ยมันเปิดจนโพแทสเซียมมันออกไปออกไปออกไปแทนที่มันจะติดลบประจุมันจะเป็นลบที่70เหมือนตอนแรกอะ่ะมันลบเยอะกว่านั้นอีกนะคะเนี่ย below ลงไปลบเยอะกว่า7ลบ70มิลลิโวลต์อีก เราก็เลยเรียกระยะที่โพแทสเซียมมันออกไปเยอะเนี่ยว่าเป็นระยะ hyperpolarization กราฟมันก็จะ drop ลงไปกว่าตอนเริ่มต้นด้วยซ้ำนะคะเนาะเสร็จแล้วพอสักพักหนึ่งมันก็จะมีกระงึกขึ้นมาได้ใช่ไหมก็จะเป็นระยะ resting state เหมือนเดิมก็จะปรับโหมดกลับมาคงที่เหมือนเดิมโดย sodium potassium pump ที่ครูบอกเพราะว่าตอนนี้ประจุมันเป็นลบ ถูกต้องละข้างนอกเป็นบวกถูกต้องละแต่ไอที่ไม่ถูกก็คือโพแทสเซียมมันไปอยู่ข้างนอกเยอะโซเดียมมันอยู่ข้างในถูกไหมซึ่งมันไม่ยอมมันก็จะเกิด sodium potassium pump นี่แหละปั๊มเอาโซเดียมออกไปแล้วก็เอาโพแทสเซียมเข้ามาให้มันกลับมาเหมือนตอนระยะ resting state เนาะมันก็วน loop เท่านี้เอง นะไม่ต้องงงไม่ต้องงงเอาอีกรอบนะใจเย็นๆอ่ะ รูปนี้มาดูคู่กับกราฟใช่ไหมคะ step ที่1 resting state เนาะ resting state ระยะที่1ปกติเลยคงที่หลับตานึกต้องนึกเริ่มต้นที่ resting state เริ่มต้น resting state อยู่ที่ประมาณลบ70ตัวเลขไม่ออกสอบอยู่แล้วนะคะแต่ว่า เอาไปประกอบความรู้ว่าไอ้ตอนนี้มันเป็นติดลบอยู่นะลบ70ถูกไหมคะสิ่งที่เกิดขึ้นคือข้างในประจุลบข้างนอกประจุบวกข้างนอกเป็นโซเดียม Na ข้างในเป็นโพแทสเซียม เนาะซึ่งเหตุการณ์ตอนนี้ก็เกิด sodium potassium pump ไปเรื่อยๆมันทำให้โซเดียมอยู่ข้างนอกเยอะโพแทสเซียมอยู่ข้างในเยอะถูกไหม ประตูยังปิดอยู่ทุกอัน เสร็จปุ๊บ เกิดการกระตุ้นถึงระดับ threshold คือตรงนี้นะตอนแรกกราฟมันจะถ้าในหนังสือนะมันจะมีโค้งๆตรงนี้นิดนึง กระงึกตรงนี้หน่อยนึงซึ่งมันก็คือการที่ มันค่อยๆเปิดประตูโซเดียมไปจนถึงระดับ threshold แล้วมันถึงเริ่มเกิดจริงจังขึ้นมาเนาะพอมาถึงระดับ threshold ปุ๊บมันจะเกิด step ที่2ก็คือ depolarization depolarization คือ ขั้วมันสลับจากที่เป็นลบกลายเป็นบวกมันก็จะพุ่งขึ้นไปใช่ไหมซึ่งเหตุผลของการที่ขั้วมันจากลบเป็นบวกเพราะอะไรเพราะ ตอนกระตุ้นปุ๊บเนี่ย ประตูโซเดียมเปิดถูกไหมคะโซเดียมเปิดโซเดียมก็กรูเข้ามา โซเดียมก็พาประจุบวกเข้ามาด้วยถูกไหมคะเพราะฉะนั้นโซเดียมไอออนบวกหนึ่งมันเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆจากประจุติดลบก็ขึ้นไปเป็นบวก อันนี้คือ step ที่2นะคะ depolarization step ที่3ตอนนี้ข้างในมันเป็นบวกข้างนอกมันเป็นลบซึ่งไม่ได้ ปกติมันจะต้องข้างนอกเป็น บวกข้างในเป็นลบถูกไหมแต่ตอนนี้โซเดียมมันกรูเข้ามานะคะเป็นบวกเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เกิด step ที่3ก็คือ repolarization ก็คือจะให้กับประจุมันกลับมาเป็นเหมือนเดิม re แปลว่าเหมือนเดิมถูกไหมกลับมาเป็นเหมือนเดิมโดยแทนถ้ามันเอาโซเดียมกลับออกไปเหมือนเดิมก็จบแล้วเนาะแต่เรื่องมันยากกว่าเดิมก็คือนี่ค่ะเมื่อกี้ประตูโซเดียมตรงนี้มันเปิดใช่ไหมโซเดียมมันกรูเข้าจากมากมาน้อยเสร็จปุ๊บตอนนี้มันปิดประตูโซเดียมละมันไปเปิดประตูโพแทสเซียมแทนเพราะฉะนั้นโพแทสเซียมก็บวก1เพราะฉะนั้นตอนนี้ข้างในมันเป็นประจุบวกก็เลยเอาโพแทสเซียมออกเพราะข้างในโพแทสเซียมเยอะอยู่แล้วด้วยนะคะพอประตูเปิดโพแทสเซียมก็กรูออกไปเลยนะคะกรูออกไปขณะที่โพแทสเซียมกรูออกไปปุ๊บประจุมันก็เลย ติดลบเหมือนเดิมข้างในนะอ้าวไปกดอะไรเนี่ย ข้างในก็เลย ข้างนอกก็จะเป็นประจุบวกข้างในก็จะติดลบเหมือนเดิมเท่าเดิมก็ลงมาเท่าเดิมนะ แต่อย่างที่บอกนะคะในหนังสือก็จะมีอีก step หนึ่งก็คือในขณะที่โซเดียมโพแทสเซียม channel เนี่ยมันเปิดนะคะมันไหลออกไปเรื่อยๆไหลออกไปเรื่อยๆไหลออกไปเรื่อยๆจนถึง70มันควรจะหยุดมันยังไม่หยุดค่ะมันไหลออกไปอีกเพราะว่าในขณะนี้ประตูโซเดียมมันยังปิดอยู่ถูกไหมคะ มันยังใช้งานไม่ได้เพราะฉะนั้น เจ้าโพแทสเซียมเนี่ยมันก็ไหลออกไปเรื่อยๆจนลบเยอะกว่า70อีกลบเยอะลงไปต่ำกว่านั้นอีกดูจากกราฟนะคะตรงนี้เรียกว่าช่วง hyperpolarization นั่นแหละ พอลงมาปุ๊บนะคะเริ่มตรงเนี้ยประตูทั้งหลายแหล่เนี่ยเริ่มกลับมาทำงานได้เพราะฉะนั้นพอมันเริ่มกลับมาทำงานได้ sodium potassium pump ก็จะเริ่มปั๊มได้พอมันเริ่มปั๊มได้ตรงเนี้ยเดี๋ยวมันก็จะ กลับใช่ไหมคะเอาโซเดียม ออกไปอยู่ข้างนอกโพแทสเซียมกลับเข้ามาอยู่ข้างในนะคะแล้วจากที่มันติดลบเยอะๆมันก็จะกลับมาเป็นลบ70คงที่เท่าเดิมกลับมาที่ resting state เนาะก็ประมาณนี้นะคะอันนี้คือ sodium potassium pump นะคะก็จะวน loop ครบประมาณเนี้ย ก็คือจริงๆมันจะมี4 step มาดู แล้วที่สำคัญคือ จะส่งกระแสประสาทไม่ได้เลยถ้าไม่มีกลไกนี้ถูกไหมคะ sodium potassium pump เพราะว่ามันจะต้องรักษาให้โซเดียมอยู่ข้างนอกโพแทสเซียมอยู่ข้างในซึ่งกลไก sodium potassium pump เนี่ยมันไม่ได้มาเกิดตอนท้ายแต่มันเกิดตลอดเวลาเราต้องนึกอย่างนี้มันเกิดขึ้นตลอดเวลาที่เกิดขึ้นในเซลล์ประสาทอยู่แล้วเนาะ resting state มันก็เกิดใช่ไหมคะ เนี่ยเมื่อกี้อธิบายว่าทำไมมันถึงเกิด hyperpolarization เนาะเพราะว่าตอนที่ ประจุ โซเดียมประตูโซเดียมกรูเข้า ประตูโพแทสเซียมกรูออกไปเนี่ยนะคะมันออกไปจนขนาดที่ว่ามัน ประตูที่เกิด sodium potassium pump เนี่ย มันทำงานคงที่ถูกไหม แต่ว่าตรงเนี้ยมันกรูออกไปเยอะเกินไป เพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องใช้เวลานิดนึง refractory period น่ะที่จะกลับขึ้นมา เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยสามารถเกิด hyperpolarization ได้นะคะ แต่ถ้ามันกลับมาก็คือมันก็จะเกิดปกติ sodium potassium pump ก็จะเกิดได้ปกติละตรงนี้เนาะ ซึ่ง อันนี้ก็เป็นคำถามในหนังสือนะคะว่าจบ action potential เนี่ยถ้าสมมุติว่ามันไม่มี ATP อ่ะเซลล์ประสาทจะสามารถรักษา ศักย์ไฟฟ้าให้ข้างในเป็นลบ ข้างนอกเป็นบวก อันนี้คือระยะพักใช่ไหม resting state ได้ไหมคะ ถ้าไม่มี ATP ถ้าไม่มี ATP ข้างในมันจะเป็นลบ ข้างนอกมันจะเป็นบวก ข้างนอกมันจะเป็นโซเดียมเยอะๆ ข้างในเป็นโพแทสเซียมเยอะๆ ได้ไหม ไม่ได้เนาะ ก็เราพูดถึง sodium potassium pump อยู่มันต้องใช้ ATP นะคะ มันก็จะไม่เกิดขึ้นเลยนะคะ ส่วนอันนี้เป็นรูปในหนังสือ คือครูไม่มีไฟล์รูปสวยๆเนาะ ก็เลยถ่ายจากมือถือเอาเนี่ยกากๆไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าเนี่ยลองไปอ่านดูในเล่มนี้มันชัดเจนมากเลย เขาก็อธิบายดีนะคะ แล้วก็ละเอียดด้วยนะคะ ใครฟังที่ครูแทนพูดไม่เข้าใจ บางทีมันอาจจะเป็นเพราะว่าบางที หนึ่งครูอาจจะพูดไม่เข้าใจ หรือสอง โดยการฟังเฉยๆมันไม่เข้าใจ ลองอ่านเองดู อ่านในหน้าเนี้ยหน้าเดียวเดี๋ยวเรา get เลยนะคะ ก็คือตาม step เลยก็คือระยะพักเป็นลบ70ถูกไหม อันนี้คือโซเดียมอยู่ข้างนอกโพแทสเซียมอยู่ข้างใน ข้างในเป็นลบเงี้ยระยะ depolarization เกิดการกระตุ้นจนถึง threshold เห็นไหม ถ้าในหนังสือมันจะมีกระงึกตรงนี้นิดนึงขึ้นมา พอมาถึง threshold ปุ๊บ มันก็จะเริ่มเกิด depolarization ใช่ไหมคะ ประตูโซเดียมเปิด โซเดียมกรูเข้าประจุเป็นบวกพุ่งขึ้นตรงนี้ระยะ depolarization ต่อมาพอ depolarization เสร็จปุ๊บ ประตูโซเดียมปิด ประตูโพแทสเซียมเปิดนะคะ สีม่วงเนาะ โพแทสเซียมเปิดปุ๊บ โพแทสเซียมก็กรูเข้าถูกไหมคะ โพแทสเซียมกรูเข้า ประจุก็กลับมาเป็นลบเท่าเดิม เป็นระยะ repolarization ใช่ไหมคะ เสร็จปุ๊บ พอประตูโพแทสเซียมเปิดเนี่ย สีม่วงมันเปิดเนี่ย มันเปิดนานไปหน่อยนะคะ พอมันเปิดนานไปหน่อยปุ๊บ มันเป็นยังไง มันลงไปดิ่งไปจนถึงระยะ hyperpolarization ลบต่ำกว่า 70 อีกตรงนี้ใช่ไหมคะ พอมันลบไปต่ำกว่า 70 อีกสักพักหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งเพราะช่วงนี้อย่างที่บอกว่ามันเป็นช่วง refractory period รอแป๊บหนึ่งนะคะเสี้ยววินาทีนะคะ มันก็จะกลับมา sodium potassium pump ได้ก็กลับมาเป็นลบ 70 เท่ากับ resting state ได้เหมือนเดิม แล้วก็จะวน loop ใหม่ได้ เนี่ยจบ action potential นะคะ ขออภัยในความรูปถ่ายจากมือถือนะคะ ก็เดี๋ยวลองไปอ่านในนี้ดูอีกทีนึง หรือว่าลองย้อนกลับไปฟังที่ครูอธิบายอ่ะ ครูอธิบายไปละ2รอบก่อนหน้านี้ในคลิปเนี่ยนึกออกไหมวน2รอบละ action potential นะคะ เสร็จปุ๊บ เมื่อกี้เหตุการณ์1 loop เนี่ยมันจะเกิดขึ้นตรงบริเวณ 1 บริเวณของเยื่อหุ้มเซลล์ประสาทนะเนี่ยตรงเนี้ย1 loop ที่เราอธิบายไปเมื่อกี้ก็คือเกิด resting state depolarization โซเดียมกูเข้า repolarization โพแทสเซียมกูออก ก็กลับมาเป็น resting state ใหม่เหมือนเดิม ตรงเนี้ยอันนี้คือ1 loop แต่เวลาการเกิด ที่มันเกิดการกระตุ้นให้ถึงระดับ threshold เนี่ยนะคะ เขาพบว่า เยื่อหุ้มเซลล์ประสาทเนี่ยมันจะไปเหนี่ยวนำให้ ประตูที่อยู่ในเยื่อหุ้มถัดไปอ่ะมันเกิดการเปิดด้วย เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเกิด ประตูโซเดียมเปิดโซเดียมกรูเข้าถูกไหมคะ เป็น depolarization เนาะมันก็จะไปเหนี่ยวนำให้ประตูโซเดียมบริเวณตรงเนี้ยมันก็เปิดเหมือนกันกรูเข้าเหมือนกันแล้วตรงนี้เปิดปุ๊บมันก็จะไปเหนี่ยวนำให้บริเวณถัดไปตรงเนี้ยกรูเข้าเหมือนกันนึกออกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะถัดถัดถัดกันไปแบบนี้ ก็จะเกิดการส่งกระแสประสาทแบบ action potential จากเดนไดไป axon ตึ๊ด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 ไปจนสุด axon เนี่ย แบบนี้เนาะอันนี้ก็คือ action potential นะ ส่วนอันนี้รูปสุดท้ายนะคะของสไลด์ก็คือว่า เซลล์ประสาทเนี่ยบางเซลล์เราบอกว่าเขามี myelin sheath หุ้มใช่ไหมคะ myelin sheath เนี่ยมันหุ้มปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีมันไม่ได้หุ้มยาวลวดไปเลย เพราะว่าแผ่นของมันจะถูกสร้างโดยSchwann cell หรือว่า oligodendrocyte ถูกไหม ซึ่งมันก็จะเป็นป่องๆอ่ะ เหมือนไส้กรอกอีสานที่ครูบอกอ่ะ เพราะฉะนั้นมันจะมีตรงบริเวณที่มันไม่มีเยื่อหุ้มอยู่ เราเรียกว่าอะไรนะจำได้ไหม เราเรียกว่า node of Ranvier เพราะฉะนั้นตรงไหนที่มีเยื่อไขมันหุ้ม ตรงนั้นมันจะไม่เกิด action potential แต่มันจะไปเกิดตรงที่ไม่มีหุ้มตรงบริเวณ node of Ranvier เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีหุ้มเห็นไหมคะ unmyelinated axon เนี่ยไม่มีไมลินหุ้มมันก็จืด action potential ไปเรื่อยๆ เหมือนรูปนี้ เนี่ยเกิดไปต่อเนื่องถูกไหมคะ แต่ถ้ามันมีไมลินหุ้มปุ๊บนะคะเขาพบว่ามันจะส่งกระแสประสาทแบบ action potential น่ะแบบกระโดดดึงดึงตรงเฉพาะบริเวณ node of Ranvier งี้ดึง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 ไปงี้ ซึ่งแบบตึ๊ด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 กับแบบดึงดึงอันไหนเร็วกว่ากันคะ แบบดึงดึงถูกไหมเพราะนั้นเราก็เลยบอกไงว่าเซลล์ประสาทไหนที่มีไมลินหุ้มจะส่งกระแสประสาทได้เร็ว ลักษณะของการส่งกระแสประสาทแบบ action potential ที่มันดึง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 เนี่ยเราเรียกมันว่า saltatory conduction saltatory conduction ก็คือการส่งกระแสประสาทแบบก้าวกระโดดไปตาม node of Ranvier เห็นไหมก็จบ action potential นะคะ ถ้าใครฟังแล้วงงๆอ่ะครูพยายามพูดช้านะ ช้าจนตัวเองก็งงเหมือนกันนะคะ ลองกลับไปฟังดูหวังว่าเด็กๆจะเข้าใจจริงๆ มันไม่ใช่เรื่องยากนะ มันแค่เป็น loop นิดเดียวเอง นึกตอน resting state ให้ออกว่าตอนแรกสุดมันเป็นยังไง แล้วมันเกิดอะไรขึ้น นึกเป็นภาพ นึกเป็นภาพนะคะ เรียงต่อกัน มันก็เป็นเหตุเป็นผลกันอยู่เนาะ โอเค ก็หวังว่าจะลองฟังซ้ำๆตอกย้ำบ่อยๆ ทบทวนหลายๆ รอบนะคะ เดี๋ยว action potential ก็จะเป็นของเรานะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะ อย่าลืม Subscribe ให้ครูแทนนะคะ